สวัสดีค่ะ มาพบช่อง พลายอันดามันอีกแล้วนะคะ วันนี้
เดี๋ยวใจเย็นก่อน
ค่ะ วันนี้อันปุกกี้น้องปุกกี้อาบน้ำ วันนี้ก็คุณยายทองเงินขึ้นไปแล้วไม่มีที่อาบเนาะต้องไปอาบข้างบนค่ะ เดินไปแล้วไปอาบข้างบนแล้วนะ นั่นก็ที่รอคิวอยู่ก็ปุกกี้ค่ะ ดู
สวัสดีไม่ออกบอกครับ
บอก นาเดียหลบรถด้วยค่ะนาเดียสามล้อมาแล้ว จอยนะคะ รถย่าไปแล้ว อันนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้าค่ะจะแย่งกันหน่อยเนาะเพราะควานก็ต้องเอาสับปะรดมาไว้นะ ให้กินที่นอนเนาะตอนเย็นตอนเช้าก็อยู่ข้างบน เฮ้ แม่
เอาวันนาเดีย
อาปุกกี้อันนี้อาบนานจังเลยปุกกี้นี่ฮึ เป็นนางเอกเขาหรือเปล่าดูทำอะไรกันฮึ
ครับล้างแล้วครับอาบน้ำแล้วครับ
ดูไปจกอะไรกัน สองตัวนี้จะติดกันหน่อยนะคะนี่ค่ะ ดูค่ะ
ไปตกลงไปตกลง
เสียงคำรามเลยค่ะเดี๋ยวอาบก่อนเนาะ
มา
หนูพ่อควานไปแล้วไปไหมพ่อควานไปแล้วปุกกี้ไปไหม
มา เร็ว
พ่อควาน <laughs> โอ้ดูค่ะแค่กระดิกนิ้วไปแล้วไปแล้วนู่นค่ะโอ้ตามพ่อควานเลยค่ะบ๊ายบายแล้วตามพ่อควานไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเหลือใครนี่
โอ้ยเหลือนาเดียว
โอ้ยเหลือ
สุดสวยสุดสวย
สวยคนเดียวตัวนี้
ในปางนี้ไม่มีใครสวยเท่านาเดียเก็บมาส่งมาขึ้นมา
แจ๊บึ้นที
เก็บมาเอาเลย
ฮะ บิ๊กเซงบึ้นที บิ๊กบึ้นที
นอนลงนอนลง
เฮ้เฮ้เฮ้อันนี้พ่อควานมาสั่งอะไรเนาะนอนได้ไหมน้องเคยโตด้วยพ่อควาน
นอนลงนอนลง
สั่งไปแล้วแต่
นอนลง นอนลง
โอ้ยทายเนาะ
นอนลงนอนลงดีๆนอนลงดีๆครับ นอนลง นอนลง ไหน นอนดีๆนอนลงลงแจ๊บมวย ดีดี นอนลงมวยนอนลงดี นอนลงดี นอนลงลงแจ๊บ แจ๊บลง แจ๊บแจ๊บลง น ลง นอนลง นอนลง น่ารัก ครับที่ปวดตรงนี้ นอนลง นอนลงมวยมวยมวย
อาบหัวให้น้อง
ครับให้เขานอนลงก่อนนะครับเพราะว่าเขาสูงเกินครับขึ้นไม่ได้
ตัวเขาสูงเนาะ เพราะขวานล้างไม่ถึง
เอา
เสร็จยัง
นิ่ง นิ่งมึง นอนลงดี ดีดี เอา นิ่ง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 นอนลงลงเจ็บ ลงเจ็บเจ็บเจ็บมึง เจ็บมึง
นาเดียนาเดีย
เจ็บดี เจ็บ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 ลงลงเจ็บ ดีมวยนอนลง มวย ย้อนวรุ
เอาไปเสร็จหรือยัง
ที่เลย ลุกเลย
เอาไป สูงมากเลยเนาะ
เอานิ่ง นิ่ง
บ้างไปเลย สิล้างรถดิ
ผมหัว
ล้างก็อะไรตัวหลุด
ผม
เดี๋ยวไปหาลูกว่าไปเอาอันนั้น
หัว ผมหัว
โอ้พ่อควานดูสั่งได้
หัว ผมหัว ผมหัวเลย
<laughs> นา
ดี
ทำตูดโกงๆนะเดีย
ผมหัวดีแม่แม่ แม่แม่ หัวผมลง
น้องนาเดียเนาะนี่น้องปุ๊กกี้ก็ไปแล้ว
หมุนไปหมุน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 อ้อมอ้อมหมุน
หมุน
หมุน หมุนก่อนหมุนก่อนเสร็จแล้วหมุนแล้ว หมุนหมุนอ่ะเบนมวย เบนมวยเบนเบนหมุนไป
เจ๊
เบนมวย
เจ๊
เบนเบน
เจ๊
เบนเบนเบน
เจ๊เจ๊
เบนเบนเดี๋ยวเก็บ
<laughs>
ตั้งเรื่อง เอา
อยู่ไว้ก่อนแน่หนึ่งเจ๊ อะไรคะเอาอะไรไม่มีแล้วดูค่ะ
ถอยถอยลุนถอยลุนถอยลุนถอยถอยถอย
สาวสาวสาวสวยของเรา
ถอยดุนเก็บโซ่มา เก็บ
นู่นเก็บโซ่ไปให้พ่อควานหน่อยเร็วๆพ่อควานขี้เกียจเหลือเกิน
ถอย เบนเบน เก็บเก็บ
ไปถือไปเลย
เก็บมา เก็บมา
เอาไปถือไปถือไปหาพี่น้องอันดาเร็วๆเร็วๆ
มาเก็บมา มาเลย
ถือไปว่ะไม่เจ็บยังไง
มาเก็บมา มาถูต้นไม้เลย
โอ้ ขึ้นมาแล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วทำอะไรถู
ดูครับ
ขี้ใครนะพ่อควานเนี่ย
ขัดผิวครับขัดผิว
ขี้เกียจ
คือ ไอ้พ่อควานขี้เกียจครับที่จะขัดให้ขัดเองเลย ดูดี
อันนี้ก็ถูต้นไม้ มันก็ยายทองเงินคุณยายทองเงินอาบน้ำข้างบนเนาะเมื่อกี้ ต่อคิวเยอะเหลือเกินค่ะช่วงเช้า นี่ก็หนุ่มอันดากับชาชา
สวัสดีค่ะ
โอ้ตกใจเบิด
เจตาชาอันดากับชาชาอีกแล้วนะครับสวัสดีครับก่อนลูกครับดีๆ
โอ้ แม่ควายตกใจค่ะ
ครับสวยๆครับ
ครับกันเร็ว
สวัสดีครับเสียงไม่เอาเสียง
เสียง
ครับยืน
ไปกับแม่ชาชาตกใจเบิดหางเอ้ย ตกใจชาชาค่ะแม่ควานโอ้ย
ชาได้ขาใหม่วันนี้
ชาชาอ๋อเมื่อวานไปหาหมอมา
วันนี้ก็จะเตะตะวันนี้ก็ท้าแข่งตะกร้อกับ พม่าแล้วค่ะ ฟาด
วันนี้เร็ว ครับก่อน
ตอนเป็นทหารดูฟาดเนาะ
ครับไปดี
ครับดีๆครับสวยๆ
ครับไปดี
ครับเอาไม้ย่อสวยๆสวัสดีค่ะ
ครับ ค่ะ
ตอนเป็นทหารดูดฟาดได้ยังไงไม่รู้
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะทางช่องน้องอันดามันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อันดาชาชาด้วยนะคะสวัสดีครับก่อนลูกบ๊ายบายก่อน
ครับบ๊ายบาย
ครับก่อนเสียงครับ
ค่ะ